สวัสดีครับ YouTube วันนี้วันที่ 13 พฤษภานะครับ คือผมต้องออกไปข้างนอกครับ เพราะว่า เมื่อคืนที่ผมไปกิน <laughs> ข้าวนะครับ ผมลืมจ่ายค่าข้าวนะครับ ยังไม่ได้เช็คบิลเลยผมกลับบ้านเลยนะครับ เที่ยงคืนกว่า <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องไป เลอทนานะครับ อีกแล้วนะครับผมต้องขับรถไปเลอทนาเพื่อที่จะไปจ่ายตังค์นะครับผม ลืมครับ ลืมสนิทเลยครับ คือขับรถแบบ ชิลมากแล้วก็ขับไป เอ๊ะคิดไปคิดมาเอ๊ะ กูจ่ายตังค์ยังวะ ไม่ได้จ่ายนะครับ ไม่ได้จ่าย ออกไปตอนนี้บ่ายสอง บ่ายสอง บ่ายสอง ออกไปก่อนครับ <laughs> ครับ ถึงแล้วครับ เลอทนา มาจ่ายหนี้นะครับ <laughs> โอ้ย ห้องไหนวะเนี่ย เอาของไปส่งนะครับ เข้าจากด้านหน้าหน่อยครับวันนี้ ด้านหน้าด้านหน้า เผื่อ นี่แหละ ด้านหน้าน้ำท่วมนะครับเนี่ย น้ำท่วมน้ำท่วม โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาจ่ายหนี้ครับ
มาจ่ายหนี้ก่อน
ใน
หมูทดลองนะครับมีเรื่องจะบอกครับผมก็คือมีเรื่องจะปรึกษาดีกว่าครับ คือผมมีแพลนที่จะไปต่างประเทศนะครับผม เดือนหน้านะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยแหละครับ ผมจะไปต่างประเทศแล้วคราวนี้เนี่ยผมคิดอยู่ว่า ผมจะไม่เอากล้องนี้ไปผมอยากได้กล้องใหม่อะครับ ว่าไงครับ <laughs> น้องๆก็ต้องบอกว่าซื้อเลยพี่ใช่ไหมซื้อเลยเฮียซื้อเลยลุง เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะครับผมกำลังดูโซนี่อยู่มันลดราคาอยู่นะครับ แต่ถ้าผมซื้อมาเดี๋ยวผมรีวิวแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ครับ ในวันนี้ผมจะอยู่ถึงเย็นนะครับตรงนี้ จะกินข้าวเย็นมื้อเย็นไปด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้ เจอกันอีกทีครับ อะไรนะครับ ไม่ควรมาจ่ายตังค์ครับมาจ่ายตังค์ แทนแทนข้าวเหนียวมะม่วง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 ซูมเอาซูมเอาซูมเข้า
เขาอาจจะไปเอาสาขานี้มาได้
หัวนะ zoom in zoom out zoom in zoom out นะครับ
เราต้องซื้อสาขานี้ 240สาขานี้อีกเราต้องไปซื้อสาขา
เย้ แม่เจ้า
ซื้อวันนี้ส่งพรุ่งนี้
น่ากินมากครับ
พรุ่งนี้ก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นระบุเวลาไม่ได้แล้วแต่รถ
เตรียว นี่คือกะทินะครับ
ค่ารถ6 ล้อ250 บาท
ปะเดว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 
แล้วก็ไอ้ตัวขอบกั้นเนี่ยความสูง 20 ไม่มีความสูง 30 กว้างยาวอ่ะโอเคใช่ได้แต่ว่าความสูงมันจะสูงขึ้น
อ่ะกินแล้วครับ
จากที่จากอันเก่าที่โรงแรมใช้อยู่20
ผมกินข้าวเหนียวก่อนนะครับ
แล้วก็
ตกลงจะใช้ไหน ตกลงใช้ไหน
อืม
มาเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วก็ส่วนลดราคา119เนี่ยลดไม่ได้ถ้าอยากได้ถ้าได้เนี่ยต้องคือเป็น100,000 up แล้วก็
กินหมดแน่เลยอ่ะ
ที่ไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ของว่าจัดโปรลดค่ะ ก็เลยแจ้งให้ทราบ
เนี่ยชอบแบบไหนชอบแบบไหน
ลายดอกเนี่ย
ชอบแบบดอกอันไหน
กินข้าวเหนียวอย่างเดียวฮะ
หอมมากกว่านี้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวหอมอยู่เนี่ยแต่ขอราคายังไม่ได้เลย
ก็กินมะม่วงไปด้วยนะครับ
จริงๆแล้วอะชอบลายดอกแต่ว่าหาไม่ยาก
อืม
ชอบอันนี้เหรอ นี้ไม่น่าหายาก
อืม
เขามี HD ลายไม่เยอะเลย
ไม่ชอบลายไหนก็เลือกออกมา ไอ้ตัวแผ่นที่เป็นมันอยู่แต่ว่า50 50 50 50.
มันมืดนะครับ
รู้แล้วมันไม่ใช่อะไรแต่มันหาง่าย
แสงมันไม่ได้ครับ หมดแล้วครับชิ้นสุดท้าย
รับสายหน่อยค่ะ
สรุปนะครับผมจ่ายตังค์ไม่ได้นะครับเขาบอกว่าให้ทำงาน1วันนะครับผมก็เลยต้องแต่งตัวก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมต้องทำงานวันหนึ่งนะครับเป็นเด็กเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวเย็นคงไม่ได้กินครับเพราะว่ากินข้าวเหนียวมะม่วงไปเยอะมากเยอะมากยังอิ่มอยู่เลยนะครับนี่บ่าย 4แล้วยังอิ่มอยู่เลยนะครับ คิดว่าจะกลับบ้านนะครับผมโอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืม ยกนิ้ว ถ้ายังไม่ได้ติดตามหมูทดลองก็ วันนี้อยู่ ตรงนี้แล้วกัน เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบาย